จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ มาค่ะวันนี้นะคะจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูปลาค่ะ ปลาข้างเหลืองคั่วพริกเกลือง่ายๆ อร่อยๆหอมๆกรอบๆกันนะคะ ค่ะทำกันแบบง่ายๆนะคะ ปลาข้างเหลืองค่ะ หรือปลาข้างทอง นี่การซื้อมาแบบที่ว่าเขาแล่สำเร็จมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่การก็มาล้างทำความสะอาดพักให้สะเด็ดน้ำนะคะ มันก็จะเป็นชิ้นปลาแบบนี้เตรียมไว้ประมาณ 3 ขีดค่ะ เครื่องที่การจะคั่วพริกเกลือนะคะ ก็จะมีกระเทียมจีนนะคะ 1 หัว พริกขี้หนูสวนรากผักชี 3-4 รากค่ะ ค่ะ วิธีการทำง่ายมากๆ อร่อยมากมายโดนใจแน่นอนค่ะ วัตถุดิบก็น้อยนิดมีเพียงเท่านี้เองค่ะ ไปค่ะ ไปลงมือทำกันค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เช่นเคยนะคะ <laughs> วันนี้ตัวช่วยของการจะใช้เครื่องปั่นน้อยค่ะนะคะ เอากระเทียมค่ะลงไปใส่แล้วมาปั่นเครื่องกันก่อน การจะปั่นทุกอย่างอะค่ะ ผสมรวมกันไว้หมดเลยนี่นะคะทำกันแบบง่ายๆ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะคะ ค่ะ ตามด้วยพริกค่ะ 2 ช้อน ประมาณ 2 ช้อนนะคะ 2-3 ช้อนแล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ชอบแล้วแต่มัก <laughs> แล้วแต่มักเลยค่ะ แล้วแต่แซ่บเสร็จแล้วเราก็มาประกอบร่างกันนะคะ เครื่องปั่นน้อยกัน กดค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ การก็ปั่นมาจนได้ลักษณะแบบนี้ โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ก็จะได้ นี่มันก็จะมีพริกแบบยังเป็นแบบหยาบๆอยู่แบบนี้นะคะ ใครจะปั่นให้เล็กน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้า หลังจากเราปั่นพริกกับกระเทียมรากผักชีเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของปลากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเพิ่มความกรอบให้กับปลากันค่ะ การก็จะใช้แป้งนะคะ วันนี้การจะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าค่ะ 1 ช้อน เอามาเคลือบปลานะคะ 1 ช้อนกับอีกนิดนึง แล้วเราก็คลุกปลาค่ะ การจะเอาปลาไปทอดกันนะคะ ก่อนที่จะเอามาคั่วพริกเกลือค่ะ นี่เราก็จะเอาปลามาเคลือบกับแป้ง เอาปลามาปะแป้งก่อนนะคะ แบบนี้เขาให้ทั่วเลยค่ะ เอาให้แป้งมันปิดความชื้น ประมาณนี้ค่ะ นี่ ตัวนวลเชียปลา โอ้โห อยากปะแป้งก็ไม่บอกนะคะ นี่ค่ะ ปะให้แบบตัวนวลๆแบบนี้ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ กระทะตั้งเตาเลยจ้า ใส่น้ำมันค่ะ พอประมาณเนาะสำหรับทอดค่ะ ใช้ไฟแรงนะคะ ในระยะแรกค่ะ น้ำมันร้อนได้ที่ค่ะ เบาไฟค่ะ ใช้ไฟกลางค่ะ การจะใช้ไฟกลางๆค่ะ ในการทอดนะคะ นี่เลย ปลาข้างเหลืองที่การคลุกแป้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำมันร้อนได้ที่การก็จะใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ใส่ในระยะแรกๆยังไม่ต้องไปคนนะคะปล่อยให้มัน เหลืองตามธรรมชาติของมัน <laughs> ค่ะไฟกลางๆนะคะค่อยๆลมค่อยๆทอดไปค่ะปลามันจะได้มีความกรอบข้างนอกนุ่มข้างในนะคะ ค่ะนี่นะคะปลาเริ่มเหลืองแล้วค่ะเราก็มาขยับพลิกด้านกันนะคะนี่ก็จะได้ปลาเบาๆแบบนี้นะคะ โอเคค่ะประมาณนี้นะคะ กลางก็จะเร่งไฟแรงสุดเลยค่ะไล่น้ำมัน ปลามันก็จะไม่อมน้ำมันเนาะ ตักปลาขึ้นขณะที่ว่าน้ำมันยังร้อนๆนะห้ามปิดไฟเลยค่ะ ถ้าเราปิดไฟปุ๊บน้ำมันมันลดความร้อนลงอ่ะมันจะไหลเข้าไปอยู่ในชิ้นปลาเนาะทำให้ปลามันอมน้ำมันนี่เลยค่ะ น้ำมันร้อนได้ที่ตักขึ้นเลยค่ะ ค่ะนี่เลยค่ะเราก็จะได้ปลาข้างเหลืองทอดแบบกรอบๆนะคะพอแค่นี้หรือจะไปต่อคะไปต่อดีกว่าค่ะแน่นอนนะคะไปเพิ่มความแซ่บความหอมให้กับปลาทอดกันค่ะไปค่ะไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้า ค่ะทอดปลาเสร็จเทน้ำมันทอดปลาออกนะคะเหลือไว้ติดก้นกระทะสักเล็กน้อยประมาณนี้ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะเอาไม่ต้องรอกระทะร้อนเนาะกระทะมันยังร้อนอยู่เอาเครื่องที่เราปั่นทั้งหมดอะค่ะหรือจะโขลกทั้งหมดนะคะใส่ลงไปค่ะเอามาผัดให้เหลืองหอมเลยนะคะ คั่วไปเลยค่ะ นี่ ผัดให้ทุกอย่างหอมฉุยเลยนะคะ ค่ะทุกอย่างเหลืองหอมได้ที่เนาะ ค่ะปรุงรสชาติง่ายๆกันค่ะโดยการจะใส่นะคะผงปรุงรสค่ะนิดหน่อยนะคะ ลงไปน้ำปลาค่ะ ประมาณ1ช้อนนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ1ช้อนชานะคะ การจะเติมน้ำเปล่านะคะสักเล็กน้อย รสชาติมันก็จะออกหวานๆเค็มๆนะคะประมาณนี้ค่ะปรุงรสชาติได้ดั่งใจถูกอกถูกใจแล้วนะคะก็เอาปลาค่ะลงไป คั่วเลยค่ะ เปิดไฟแรงเลยนะคะ ใครจะยิงลูกโดดแบบนี้ก็ได้ค่ะลงไปเพิ่มนะคะ ค่ะคั่ว2-3 ทีเสร็จสับเรียบร้อยค่ะจัดจานพร้อมเสิร์ฟจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้าปลาข้างเหลืองคั่วพริกเกลือนะคะหอมๆค่ะหรือคั่วพริกกระเทียมก็ได้นะคะนี่เลยค่ะข้าวสวยข้าวต้มร้อนๆมาจ้าเข้ากันดีที่สุดเลยนะคะเค็มๆหวานๆค่ะนี่เลยค่ะอีกหนึ่งเมนูหอมๆง่ายๆนะคะลองทำกันดูค่ะง่ายๆนะคะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ อร่อยหอมกรอบจ้า